วันนี้ก็ ไปย้อนดูข่าวนะครับที่การฆ่าสัตว์ของตัวเองนะครับว่าสามารถทำได้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นข่าวสารจากกรมปศุสัตว์นะครับเมื่อวันที่ สอง ตุลาคมพศสองพันห้าร้อย หกสิบสี่นะครับผมเขาก็ยืนยันมาแล้วว่ากรมปศุสัตว์ยืนยันนะครับประชาชนสามารถเชือดสุกรของตนเองเพื่อจำหน่ายได้ และต้องทำในโรงฆ่าสัตว์ที่ได้รับอนุญาตตามกฎหมายเท่านั้นนะครับแนะซื้อสัตว์จากร้านที่ กรมปศุสัตว์รับรองนะครับกก็หมายความว่านะครับเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูนะครับก็สามารถที่จะเชือดหมูที่ตัวเองเลี้ยงได้นะครับแต่ว่าจะต้องเอาไปเชือดที่โรงฆ่าสัตว์ที่ได้รับอนุญาตตามกฎหมายนั้นนะครับผมโดยปกติโรงฆ่าสัตว์ก็ส่วนใหญ่นะครับก็จะอยู่ในเขตเทศบาลนะครับผม เทศบาลตั้งแต่เทศบาลตำบลนะครับก็จะต้องมีโรงฆ่าสัตว์นะครับผม อยู่แล้วนะครับเทศบาลละ หนึ่งสถานที่นะครับผม ก็ เบื้องต้นก็อาจจะไปสืบค้นข้อมูล เกี่ยวกับ พรบ พระราชบัญญัติควบคุม การฆ่าสัตว์เพื่อการจำหน่ายเนื้อสัตว์พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับเพิ่มเติมได้นะครับผมแต่เบื้องต้นนะครับผม ผู้ที่เลี้ยงสุกรนะครับก็สามารถเชือดหมูของตัวเอง ขายได้นะครับแต่ต้องไปเชือดที่ โรงฆ่าสัตว์ ที่ได้รับอนุญาตตามกฎหมายนะครับผมวัตถุประสงค์ของพระราชบัญญัติควบคุมการฆ่าสัตว์เพื่อการจำหน่ายเนื้อสัตว์พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับก็หลักๆแล้วก็จะเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคนะครับเนื่องจากสัตว์ ที่เอามาฆ่านั้นนะครับจะต้องทราบสถานที่มาที่ไปนะครับก่อนถึงผู้บริโภคเพื่อความปลอดภัยนะครับแล้วก็ก่อนกระบวนการฆ่าสัตว์ก็จะต้องมีการตรวจสุขภาพสัตว์ก่อนฆ่าและ เนื้อสัตว์หลังฆ่านะครับว่ามีคุณภาพแบบไหนอย่างไรแล้วก็เพื่อป้องกันโรคติดต่อจาก สัตว์สู่คนด้วยนะครับผมการฆ่าสัตว์ก็จึงจำเป็นที่จะต้องมี พระราชบัญญัติควบคุมการฆ่าสัตว์เพื่อการจำหน่ายเนื้อสัตว์พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาควบคุมกำกับดูแลนะครับผมและอีกอย่างการฆ่าสัตว์ก็จะต้อง มีพระราชบัญญัติตัวอื่น ควบคู่กันไปด้วยนะครับอย่างเช่นพระราชบัญญัติ การสาธารณสุขนะครับพระราชบัญญัติผังเมืองเป็นต้นนะครับผมทั้งนี้นะครับเนื้อสัตว์ที่มาจากโรงฆ่าสัตว์ที่ไม่ได้รับอนุญาตนั้นนะครับจะไม่ทราบแหล่งที่มาของสัตว์นะครับจะไม่มีการตรวจสอบใดๆนะครับไม่ได้ผ่านการตรวจโรคมาก่อนและผ่านการฆ่าสัตว์ที่ไม่ถูกต้องนะครับผม ไม่ถูกต้องแล้วก็ไม่ถูกสุข ไม่ถูกสุขลักษณะนะครับจึงทำให้สัตว์มีความเสี่ยงนะครับที่เนื้อสัตว์ที่ถูกชำแหละนั้นไปวางขายนั้น จะปนเปื้อนเชื้อโรคสูงนะครับและเป็นอันตรายต่อผู้บริโภค นะครับผม สำหรับ การฆ่าสัตว์นอกโรงฆ่าสัตว์นั้นก็จะมีความผิดนะครับตามมาตรา สิบห้า แห่งพระราชบัญญัติควบคุมการฆ่าสัตว์เพื่อการจำหน่ายเนื้อสัตว์นะครับพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็คือประกอบกิจการฆ่าสัตว์โดยไม่ได้รับอนุญาตซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกินสามปีนะครับหรือปรับไม่เกิน สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับและก็ยังมีโทษตามมาตรา สามสิบเอ็ด แห่งพรบควบคุมการฆ่าสัตว์เพื่อการจำหน่ายเนื้อสัตว์นะครับพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คือฆ่าสัตว์โดยไม่แจ้งการฆ่าต่อพนักงานท้องถิ่นนะครับซึ่งมีโทษปรับตามรายตัวเลยนะครับสุกรตัวละไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับอย่างเช่นคนฆ่าหมูโดยไม่ได้รับอนุญาตสองตัวนะครับก็ตีเล็บตัวละ ตัวละไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับผม ห้าตัวก็ถ้าตีตัวละ สองหมื่น ก็ หนึ่งแสน บาทนะครับผมแต่ว่าเขากำหนดโทษมาตัวละไม่เกิน สองหมื่น บาทก็อาจจะโดนปรับน้อยกว่านั้นนะครับผม ก็แล้วแต่ดุลพินิจของ อ่าเจ้าหน้าที่แล้วก็ พนักงานท้องถิ่นหรือ ศาลนะครับผมที่จะปรับนะครับอันนี้ก็เป็นไปตามกฎหมายอีกขั้นนึงนะครับก็จะไม่กล่าวถึงนะครับผมทั้งนี้นะครับประชาชนก็สามารถเลือกซื้อเนื้อสัตว์ที่มาจากโรงฆ่าสัตว์ที่รับอนุญาตโดยสามารถสังเกตตราสัญลักษณ์ปศุสัตว์โอเคซึ่งเป็นตราสัญลักษณ์ที่กรมปศุสัตว์ให้การรับรองนะครับร้านจำหน่ายเนื้อสัตว์ที่นำเนื้อสัตว์มาจากโรงฆ่าสัตว์ที่ได้รับอนุญาตตามกฎหมายนะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อมูลจากสำนักพัฒนาระบบและ รับรองมาตรฐานสินค้าปศุสัตว์นะครับกรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับผมอันนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะ ไป อ่าน ข่าวเพิ่มเติมได้นะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับกรมปศุสัตว์เขาก็ยืนยันแล้วครับว่า กรมปศุสัตว์ยืนยันประชาชนสามารถเชือดสุกรของตนเองเพื่อจำหน่ายได้แต่ต้องทำในโรงฆ่าสัตว์ ที่ได้รับอนุญาตตามกฎหมายเท่านั้นนะครับโอเคครับผมอันนี้เอาข่าวสารมาฝากกันครับผม